ครับผมมาคร่าวๆนะครับ คันนี้จะเป็นลาวานะครับ คันนี้จะเป็นลาวา มี body แถมให้นะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ คันนี้จะแปลงเป็นดุม สิบเจ็ด ให้ด้วย แล้วก็จะทำเป็นเมาส์สามารถเล่นแบตก้อนเดียวได้นะครับ มาเปิดดูด้านในกันนะครับ ดูครับ hub light จะเป็นมีเนียมนะครับ ชักเลี้ยวเป็นมีเนียมแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวฐาน servo เราจะแปลงให้มันเป็นแนวนอนนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ดูครับรถดูรถนะครับผมมีกันยกล้อให้หนึ่งชุดนะครับ ชุดแปลงดุมสิบเจ็ดจะเป็นสีดำนะครับ ถาดแบตก็จะเป็นคาร์บอนนะฮะถาดแบตจะเป็นคาร์บอนนะครับผมประมาณนี้ครับ body จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่สามารถเลือกสีได้นะ body สามารถเลือกสีได้ แล้วก็ล้อก็จะเป็นงานของ เอส เอ็น อาร์ ซี นะครับ เป็นล้อลายรถไถเลยนะครับ จะเป็นลายนี้นะฮะนะครับ ประมาณนี้ เราจะแปลงให้นะครับ เราจะสลับเมาส์ได้ให้นะสามารถใส่มอเตอร์ สามหกเจ็ดสี่ ได้สบายๆเลยครับ อ่า ดูนะครับ รถ ดูรถนะฮะ ดูรถ เฟืองเป็นเหล็กแล้วนะครับผม เฟืองเป็นเหล็กนะครับ อย่างดีเลยนะ ดูเพจใต้ท้องนะครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้จะแปลงให้นะครับ คันนี้ใครสนใจปิดไว้ก่อนได้เลยครับ คันนี้ หกพัน บาทไม่รวมส่งครับผม ขอบคุณมากครับ